คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมพามาชม Isuzu Mu-X 3.0 ตัว DVD Navi นะครับคันนี้ปี 2019 นะครับคันนี้เลขไมล์ใช้งาน 120,000 โลเท่านั้นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้แอร์ออโต้จอทัชสกรีนนะครับคันนี้เลขไมล์แค่120,000ได้มาเป็นตัวขนาดเครื่องยนต์ 3,000 ถือว่าคุ้มแล้วได้มาเป็นสีเทาพิเศษแบบนี้นะครับจอกลมจอกลางมีมาให้ครบนะครับคันนี้ราคาดีนะครับคันนี้เพียงแค่ 729,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นใครสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านครับนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อปรถครอบครัวเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้สาขาที่2นะครับอยู่ซอยสุวินทวงศ์1/1นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับค่ายแบรนด์อีซูซุนะผมขอแนะนำคันนี้เลยเป็นเจ้า Isuzu Mu-X นะครับคันนี้ 3.0 ตัว DVD Navi ปี 2019 นะครับคันนี้เลขไมล์ใช้งาน 120,000 โลเท่านั้นนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับข้อดีของรถหน่วยงานนะครับก็คือนะเขาเข้าศูนย์ maintenance ตลอดทุกหมื่นโลดูแลดีนะครับแล้วก็สภาพเครื่องยนต์หรือว่าโครงสร้างเดิมทุกอย่างแน่นอนรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มาแน่นอนกับราคาเสนอขายคันนี้เพียงแค่ 729,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถแล้วก็โครงสร้างบอดี้ตัวรถออปชั่นตัวรถเป็นไงเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้กันนะครับสำหรับตัวรถนะมาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวเลขทะเบียนก็จะได้เป็นเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับนะ9กไก่นะครับทอพุเท่า805ไฟหน้านะครับเป็นแบบ projector lens LED นะครับมาพร้อมไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาครบกระจังด้านหน้านะครับได้มาเป็นสีโครเมียมสวยแบบนี้เลยนะครับตัวรถนะครับได้มาเป็นสีเทานะครับนะต้องบอกเลยว่าสีนี้ก็สีเป็นสีที่นิยมนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับนะล้อแม็กตัวนี้นะครับได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับเป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับรัดด้วยยางเดตอนนะคันนี้ยางปี 2023 นะครับดอกยางนะครับก็ยังเหลือๆแน่นๆนะเอาไปใช้งานอีกยาวๆช่วงลงช่วงล่างนะครับเราตรวจสอบให้ดูแลให้นะครับทำความสะอาดเก็บงานให้หมดทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราล้างสปาขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอยู่แล้วบันไดด้านข้างนะครับกระจกมองข้างมีมาครบนะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าได้มาเป็นสีโครเมียมนะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับติดฟิล์มมาแล้วรอบคันคันนี้มือเปิดนะครับคันนี้ได้มาเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะครับมาพร้อม Smart Entry กุญแจเป็นแบบ keyless แล้วเรียบร้อยนะครับตาปั๊มอีซูซุนะครับสำหรับตัวกระจกยังอยู่ครบนะสำหรับด้านภายในนะครับตัวนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าเป็นเบาะหนังทรงซิกแพคแบบนี้นะครับก็สภาพสวยๆตึงๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งห้ามพลาดนะเครื่องยนต์ 3,000 คันนี้เดี๋ยวผมดูให้ดูเลขไมล์นะครับ 120,000 โล 565 โลเท่านั้นถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับรถปี 2019 นะครับคันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมาพร้อม multifunction เรียบร้อย push start มีมาครบนะคันนี้ตัวเปิดปิดแอร์หลังด้านนี้นะครับตัวแอร์นะครับคันนี้ก็สามารถปรับเป็นออโต้ได้หรือปรับอุณหภูมิเป็นแบบ manual ก็ได้ นะครับปรับออโต้ได้นี่บอกเลยว่าแอร์เย็นเพลงเพราะนะเครื่องเสียงวิทยุเดิมจากโรงงานเป็นหน้าจอแบบ touch screen คันนี้มีกล้องมองหลังให้แล้วครบนะเส้นกะระยะด้านท้ายมีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้มีรูเสียบ power outlet USB ด้านตรงนี้นะครับที่วางแก้วน้ำ2ใบตรงนี้ที่วางพักแขนได้มาเป็นหนังเดียวกับตัวเบาะเลยนะครับนะแล้วก็ด้านบนกระจกมองหลังนะครับตัดแสงออโต้ติดตั้งตัวกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยด้านบนที่เก็บแว่นตาหรือว่าจะเป็นไฟส่องสว่างใช้งานได้ตามปกตินะครับด้านนี้ก็จะมีรูเสียบ power outlet ด้านในตรงนี้อีก1ตำแหน่งนะครับนะสามารถเก็บของได้ด้านในตรงนี้นะครับนะสำเนาเอกสารหรือว่า book service ทุกอย่างนะครับอุปกรณ์อยู่ครบชัดเจนแบบนี้นะครับภาษีพรบต่อให้ครบถ้วนซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคันนี้นะครับ729,000 เท่านั้นปี 2019 นะ 3.0 ครับตัว DVD Navi เลยถือว่าจัดเต็มนะครับพามาชมในส่วนของโครงสร้างกันนะครับสำหรับตัวแก้มนะครับด้านซ้ายด้านขวาตัวนี้นะครับก็ยังแก้มเดิมนะคันนี้ยังไม่มีการถอดหรือว่าจะเป็นตัวตะเข็บเป็นอาร์คด้านบนตรงนี้นะครับด้านบนตะเข็บเป็นอาร์คทุกอย่างสวยเดิมชัดเจนนะครับใครที่อยากมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้นะครับติดต่อหาผมได้เลยเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับนะด้านนี้นะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับกุญแจเป็น keyless เรียบร้อยนะครับนี่กุญแจ keyless แบบนี้นะมี central lock ครบภายในตัวนี้นะตัดด้วยสีดำ piano black นะครับก็ถือว่าสวยนะด้านที่วางพักแขนได้มาเป็นหนังเดียวกับตัวเบาะนะครับแผงประตูนะครับหรือว่าจะเป็นตัวรอยซีลทุกอย่างนะครับก็ยังเดิมแท้จากโรงงานหัวน็อตโครงสร้างเสาบีนะครับก็น็อตเดิมยังไม่มีรอยขันนะครับภายในสวยนะเดี๋ยวล้างเก็บงานให้อีกหนึ่งรอบอยู่แล้วนะครับด้านหลังฝั่งผู้โดยสารนะครับตัวนี้นะครับภายในด้านหลังได้มาเป็นเบาะหนัง3หมอนมีที่วางพักแขนตรงนี้มาให้แล้วก็ตัวที่วางแก้วน้ำ2ใบนะครับมีรูเสียบแบบปลั๊กไฟบ้านมาให้220โวลต์นะครับ150วัตต์แล้วก็ USB ให้2ตำแหน่งนะครับจอกลางนะครับแอร์หลังมีมาให้จอกลางนะครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับนะมีตัวที่ปรับองค์ปรับแอร์ทุกอย่างนี่จอกลางใช้งานได้ตามปกติด้านบนนะครับตะเข็บเป็นอาร์คนะครับแกะให้พี่ๆรีวิวดูแบบละเอียดแบบนี้เลยใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับห้ามพลาดนะต้องบอกเลยว่ารถสวยเกรด A แบบนี้นะครับนะเครื่องยนต์ 3,000 คันนี้ราคาดี 729,000 เท่านั้นนะให้ดูโครงสร้างแบบละเอียดเลยใครที่อยากมาดูรถจริงหรือว่าอยากจัดไฟแนนซ์ทักหาผมได้นะครับปรึกษาไฟแนนซ์ฟรีและดูล้อแม็กเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาดิสเบรก4ล้อครบๆนะช่วงล่างสภาพสวยเดิมนะครับกล้ารับประกันการันตีแบบนี้ด้านท้ายนะครับตัวนี้ไฟท้ายได้มาเป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับตัดด้วยกระจังด้านล่างตัวนี้จะเป็นสีดำนะไฟถอยก็จะอยู่ด้านตรงนี้นะครับจะให้ดูช่วงล่างกันสำหรับช่วงล่างล้อแม็กยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบนะครับคันนี้ นี่ถือว่าสวยเลยนะคันนี้นะครับนะเดี๋ยวเราล้างเก็บงานให้นะครับด้านบนตัวนี้ไฟเบรกดวงที่3เสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามหรือว่าจะเป็นตัว rack หลังคามีมาให้ครบๆกระจกไล่ฝ้านะครับมีมาให้ด้วยนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้พี่ๆรับชมกัน นี่สำหรับด้านท้ายนะตัวนี้นะครับก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันแถวที่3นะครับภายในด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะครับแอร์หลังแถว3มีให้อีกนะครับสามารถปรับพับเบาะเป็นแนวราบได้แบบนี้เลยนะสำหรับเจ้า Isuzu Mu-X นะครับนี่นะครับปรับแนวราบแบบนี้ได้เลยนะตัวนี้ก็จะมีที่เก็บของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ทางด้านนี้ได้เลยนะครับไฟท้ายนะครับยังแท้เดิมจากโรงงานหัวน็อตด้านท้ายนะครับฝาท้ายนะครับก็ยังเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการเคลมมาด้านท้ายนะครับ เดิมๆเลยตะเข็บเป็นอาร์คนะครับสวยเดิมแบบนี้นะครับไฟท้ายทั้งสองฝั่งนะครับยังแท้เดิมจากโรงงานนะครับรอยซีลเหมือนกันด้านนี้นะครับรอยซีลกาวฝาท้ายนะครับก็ยังซีลเดิมนะครับใครที่สนใจอยากจัดไฟแนนซ์นะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศไทยนะครับอยู่ต่างจังหวัดออกได้ออกง่ายทุกอาชีพดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นนะครับภายในภายนอกก็ถือว่าบอดี้สวยเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวพามารับชมในส่วนของฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้กันสำหรับฝั่งผู้โดยสารทางฝั่งนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับหัวน็อตนะครับเสาบีมเหมือนเช่นเคยนะครับก็น็อตเดิมยังไม่มีรอยขันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวตะเข็บเม็ดอาร์คด้านบนตรงนี้นะครับแกะให้ดูนะครับรีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดนะครับเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะครับรถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งสำหรับค่าย Isuzu และเป็นเครื่อง 3,000 นะผมขอแนะนำคันนี้เครื่อง 3,000 ตอนนี้ผมมีอยู่ 3 คันสีขาวมีสีบรอนซ์มีสีนี้มีนะครับนะให้ดูแผงประตูรอยซีลกาวทุกอย่างเดิมหมดนะครับคันนี้ถือว่าสภาพสวยนะครับคันนี้ 729,000 เท่านั้นแถมฟรีดาวน์ได้ด้วยเครดิตดีประวัติดีจัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นเดี๋ยวผมพารับชมนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับ พามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันคันนี้เครื่องยนต์นะได้มาเป็นตัวเครื่องยนต์ DDI Blue Power ขนาด 3,000 cc นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ต้องบอกเลยว่าไม่อืดแน่นอนขึ้นเขานะครับลงเขาหรือว่าสายลุยนะครับห้ามพลาดคันนี้นะครับเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะครับไม่มีการตัดแต่ง modify หรือว่าการ remap ตกแต่งอะไรใดๆเพิ่มเติมนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูแลให้แล้วก็แบตเตอรี่ของลงของเหลวเราตรวจเช็คให้อยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับไปตัวหม้อน้ำนะครับพัดลมหรือว่าจะเป็นตัวคานหน้าก็ยังแท้เดิมจากโรงงานทุกอย่างไม่มีการซ่อมหรือเคาะทำสีนะครับกระจังด้านหน้าไฟหน้ายังเดิมแท้จากโรงงานนะครับกระจังด้านหน้าเห็นไหมไม่มีรอยแกะรอยถอดแผ่นเพจนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะครับตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนนะครับแก้มนะครับด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าจะเป็นตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับให้ดูแบบนี้เลยนะครับคันนี้ก็หัวน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยขันฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานทั้งสองฝั่งนะครับให้ดูตัวแก้มนะครับด้านซ้ายด้านขวาสีเดิมระบบเบรก ABS ครบๆนะคันนี้นะครับแก้มเดิมนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขันบอกแล้วว่าดูรีวิวนะครับบอกเลยรีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดเหมือนมาดูรถจริงที่บริษัทเลยนะครับด้านบนสติ๊กเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบนะครับรอยซีลกาวซีลกาวเดิมๆแบบนี้ฝากระโปรงสีเดิมบางๆยังไม่มีการทำสีนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้เดี๋ยวล้างเก็บงานอีกหนึ่งรอบนะครับรับรองว่าสวยกว่าในคลิปแน่นอนใครสนใจนะครับมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้อยู่ซอยสุวินทวงศ์1/1นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะบริษัททออโต้นะยินดีให้บริการใครที่อยาก จัดไฟแนนซ์นะครับแต่ไม่สะดวกที่มาที่บริษัทผมหรืออยากซื้อสดได้ผมมีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทย77จังหวัดนะครับเซ็นฟรีทั่วประเทศไทยเลยใครอยากได้นะครับฟรีดาวน์เครดิตดีประวัติดีจัดยอดได้เต็มเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 12,000 กับเจ้า Isuzu Mu-X คันนี้เป็น 3.0 DVD Navi นะครับปี 2019 เลขไมล์แค่ 120,000 โลเท่านั้นนะครับกับราคา 729,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบจัดรีบจองกันไว้ได้นะครับติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 062-269-0550 นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ID Line นะครับ TOBPDA ตัวเล็กภาษาอังกฤษสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งห้ามพลาดผมในช่องนี้เลยนะสำหรับผมจะมารีวิวให้พี่ๆรับชมให้ดูบ่อยๆนะครับสำหรับรถเข้าใหม่นะครับหรือว่ารถเก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยก็เดี๋ยวมารีวิวให้พี่ๆรับชมให้ดูบ่อยๆนะครับชอบคันไหนก็จับจองติดต่อหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมยินดีให้บริการสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ